สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามา เรียนรู้เรื่องการเผาไม้สดนะครับเผาไม้สดเผาอย่างไรไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับเราเริ่มจากเอาไม้สดมาจากสวนนะครับแล้วก็เรียงตาม รูปเลยนะครับอย่าไปให้ขวางทางอากาศที่เราขุดเป็นร่องไว้นะครับ รูปวงกลมแล้วทางจุดเนี่ยทางนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เอาไม้แห้งเนี่ยนะครับ เราเอาไม้แห้งเรียงข้างในเลยนะครับ ให้อยู่ในภายในเตาให้ตรงนี้นะตรงที่เราจะจุดนะครับ แล้วก็เรียงจัดเรียงไม้ให้เต็มเตาให้แน่นที่สุด เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่าทำไมต้องเรียงฟืนให้แน่นนะครับ ให้แน่นให้มันชิดกันที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยมีสองลักษณะในการเรียงก็คือแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ ทีนี้เวลาที่ฟืนมันชิดกันเนี่ยนะครับการแผ่รังสีความร้อนเนี่ยคือแผ่ความร้อนนั่นแหละเข้าไปหากันอ่ะมันจะดีที่สุด นะครับเรามาต่อกันดูจากเตาแล้วกันนะครับ เตาตรงนี้ผมเป็นเตา 3.7 เมตรนะครับ 3.75 เมตรนะครับทีนี้เวลาเราเรียงฟืนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการจุดเตา โดยใช้พัดลมในการ control ออกซิเจนหน้าเตานะ แล้วก็ต้องเปิดปล่องเตาด้านบนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในอาจจะเป็นพอดแคสต์อีกทีหนึ่งว่าทำไมต้องเปิดอย่างนั้นนะครับ เพื่อให้มัน เพลิงที่เราจุดเนี่ยนะครับให้มันเกิดเปลวเพลิงนะภายในเตานะครับถ้าเราไม่เปิดเลยเนี่ยนะครับมันก็ คล้ายๆมันมีแต่ควันนะครับมันไม่มีเปลวไฟแบบเหมือนในวิดีโอเรานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในพอดแคสต์แล้วกันนะครับอีกทีนึง ทีนี้มันก็จะแผ่ความร้อนไปหาฟืนที่ว่าสดของพวกเรานี่แหละที่เรียงไว้ ทีนี้ปัญหามันก็คือตามมาถ้าในการจุดครั้งแรกของ ทุกคนเนี่ยหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับจุดเตาเผาไม้สดเนี่ยนะครับ ดัน กลัวเป็นขี้เถ้าเยอะแล้วดันไม่เอาพัดลมหรือไฟดับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันทำให้ฟืนที่เราเรียงฟืนแห้งที่เราเรียงอยู่ตรงไอ้เตาไอ้ตรงหน้าเตาที่เราจุดน่ะ มัน กลายเป็นขี้เถ้าหมดแล้วก็พลังงานความร้อนในเตาเนี่ยไม่สามารถจะให้ไอ้ฟืนที่สดเนี่ยนะครับ มันติดได้นะครับ ผมเคยเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยมากนะครับ ตอนที่เผาแรกๆนะครับ แต่ดีหน่อยคือผมจะเป็นคนที่ บันทึกทุกอย่างนะครับในการแก้ปัญหามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากหรอกนะ เพียงแต่ผมบอกก่อนนะผมเคยตัดไม้แล้วก็ลง ภายในเตาเลยนะครับตัดสดเลยก็คือเผาเลยเงี้ยครับ แต่มันขึ้นอยู่กับปริมาตรของเตาด้วยนะครับถ้าเตาใหญ่มันก็ค่อนข้างนานนะครับที่จะติด แต่เราอย่าให้มันขาดตอนนะครับเราใช้พัดลมในการ control อากาศเข้าไปเนี่ยให้มันเกิดควัน ตลอดนะครับ อย่างในคลิปนี้ก็จะเห็นนะครับผม ได้ บอก คือเอาภาพเก่าๆมาให้ดูนะครับ ในการติดของเตาเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้คืออันนี้ติดแน่นอนนะครับ มีควัน แล้วอีกอย่างนึงเพื่อนสังเกตดูได้นะครับควันที่มันออกมาเนี่ยในกรณีเราเอาพัดลมออกแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นพัดเห็นไหมครับมันจะเร็วนะครับการเคลื่อนที่ของควันมันจะเร็ว แล้วก็การดูสีของควันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูสียังไม่เป็นเนี่ยนะครับ เราดูจากควันที่มันเร็วนะครับเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ ที่ว่าเรื่อง cycle time นี่คือเรื่องถ้าเราจุดครั้งแรกไม่ติดนะครับทีนี้ปัญหามันมาแน่นอนนะคือเวลาเราจะเยอะมากนะครับเวลาที่ใช้เผาถ่าน ครั้งนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนก็ลอง คิดดูนะครับถ้าเกิดฟืนสดเนี่ย มันได้อะไรนะหมายถึงว่าเอามาเปรียบเทียบกันได้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ ฟืนสดเนี่ยที่ไม้สดๆปุ๊บเข้าเตาปุ๊บแล้วเป็นถ่านได้เนี่ยมันได้อะไรตรงนั้นนะครับถ้าเราเอามา หั่นไว้แล้วก็เป็นท่อนๆไว้แล้วก็วางไว้เนี่ย7 วัน 15 วันนะดีไหมนะครับถ้าใครทำได้ก็คือ21 วันยิ่งดีนะครับ ก็คือให้น้ำใน เซลล์ของไม้เนี่ยนะครับมันระเหิดระเหยไปมากนะครับใช้แดดในการยิ่งหน้าแล้งหรือหน้าหนาวเนี่ยมันจะโอเคมากนะครับ ถ้าเราไป จุดเลยเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ ตัดไม้มาแล้วมีเตาแล้วไม่จุดอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาถูกไหมครับมารอตากไม้ทำไม นะครับหรือคิด management ก็คือคิดไอ้บริหารใหม่ว่าถ้างั้นเราตัดไม้มา เอาไว้เยอะไหมแล้วเผาตอนที่มัน หมาดเนี่ยดีไหมนะครับ แต่ในกรณีถ้าคนที่จะจุด ไม้สดเลยเนี่ยผมเคยทำนะครับก็คือจุดตัดมาปุ๊บเข้าเตาเลยนะครับติด ยิ่งเตาเล็กยิ่งติดง่ายนะครับ อย่างที่เห็นในวิดีโอนั่นคือเตา 1.1 เมตรนะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.1 เมตรนะครับ แล้วฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอ คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจออีกทีนึงนะเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนึงนะครับผมขอบคุณครับ